สังกัดกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2537 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์ สพม2 พุทธศักราช 2540 และในวันนี้ท่านย้ายมาเป็นท่านรองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ สพม2 ดีที่สุดค่ะ เรียนเชิญท่านรองด้านหน้าค่ะ วิทยารามพิทยากร ผอ.บุญชูกล้าแข็งกล่าวกับท่านรองและมอบของที่ระลึกเพื่อเป็นการส่งเข้าสู่อ้อมอกของสุวรรณภูมิค่ะ
<laughs> ผู้อำนวยการสมพร สังวาระต้องนะครับ ครับผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ ท่านรองผู้อำนวยการแล้วก็คณะครูทุกท่านครับ วันนี้ชาววิทยาราพิยากร ก็ได้มา ส่งนะครับมาส่ง รองผู้อำนวยการ ซึ่ง ก็รับเพิ่มมาอีกฝ่ายหนึ่งเป็นรายชื่อผู้ได้รับการพิจารณาย้ายบอกว่าได้ย้ายไปอยู่เขต2แล้วนะครับตอนนั้นก็คือเรายังไม่ ได้ตั้งตัวเพราะว่ารองเนี่ยเขาเขียนย้ายมาตั้งแต่ ช่วงนานแล้วนะครับจนกระทั่งลืมไปแล้วล่ะลืมไปแล้วกำลังจะรองเขาบอกว่าจะเขียนใหม่แล้วนะครับเพราะคิดว่าสพม2คงจะไม่ พิจารณาอีกแล้วนะครับเราก็โอเคก็ยังมีรองที่ยังจะช่วยกันทำงานอยู่เพราะงานใหญ่ที่ อยู่ที่สพม2แล้วก็อยู่ในโรงเรียนที่ตอนนี้ขาขึ้นนะครับขาขึ้นเพราะบอกว่าอยู่แค่ม.4 ได้รองมา2คนละนะครับเด็กอยู่ม.4 ได้รองมา2คนเพราะงั้นก็ รองอัชราก็คงจะได้มาช่วยงานท่านสมพร อีกแรงหนึ่งนะครับซึ่งรองก็เป็นคน ทำงานจริงจังนะครับจริงจังบอกท่านไว้ก่อนว่าจริงจังนะครับจริงจังเพราะงั้นกฎกติกาค่อนข้างที่จะ แม่นก็คือยึดกฎกติกาเพราะงั้นสิ่งที่นอกกฎนอกกติกาเนี่ยรองเขาจะไม่ นะครับจะไม่ฝืนนะครับไม่ฝืนเพราะงั้นก็ท่านสบายใจได้นะครับสบายวันนี้ได้มาส่งท่านรองอัชรานะครับจำนวนหนึ่งเพราะว่าโรงเรียนก็มีการเรียนการสอนตาม ปกติก็ส่วนหนึ่งที่มาได้ก็มาส่งท่านอัชราแต่วันนี้นะครับก็ ถือโอกาสนะครับส่งมอบท่านรองอัชราให้กับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิแล้วก็ ขอให้ ดูแลท่านต่อไปนะครับขอให้รองอัชรานะครับประสบผลสำเร็จในการที่มาอยู่ที่โรงเรียนแห่งใหม่สังคมใหม่นะครับขอให้ท่านประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือท่านจะได้เดินทางจากที่พักมาที่ทำงานได้สะดวกขึ้นท่านจะได้มีเวลาที่จะคิดงาน แทนที่จะไปเสียเวลากับการเดินทางนะครับก็ขอส่งมอบให้ท่านผอ.สมพรณ โอกาสนี้ครับผม
จะย้ายเป็นต้องมอบเสื้อก่อน นี่ก็ ใส่เสื้อทีมก่อน วันนี้ก็ตั้งมอบให้แล้วนะ ทีนี้เดี๋ยว ช่วยมาจอด ตัวนี้หน่อย
ถอดเสื้อตัวนี้
จะย้ายเสื้อตัวนี้เลยช่วยดูกันก่อน
วันนี้เตรียมสีชมพูมาโดยเฉพาะเลยครับ
วันนี้เตรียมตอนนี้ก็เป็นสุวรรณภูมิแล้วนะครับ จองมาแล้ว ครับยินดีต้อนรับนะครับ อย่างมีความสุข